ฮ่าฮ่าอ่าโอเคผมก็ต้องสู้ฟังแล้วก็ทุกท่านกันด้วยนะผมวันนี้ครับอยู่ผมกับเซิร์ชสู้เนอเพิ่มเติมไปเสื้อผมอ่ะวันนี้ครับเดี๋ยวพี่จะมาอ่าเขาเรียกบอกเกี่ยวกับสาระของโลกูนิดหน่อยนะก็สาระสองคลิปแล้วก็วันนี้เป็นสาระที่น่าจะโอเคสำหรับอ่าสายฟาร์มแล้วก็แบบอย่างเช่นพวกฟาร์มเอโตเออ farming RC นะช่วงนี้ RC แบบยิ่งมาแรงอยู่เพราะว่าล่าสุดพี่ก็แอบไปฟาร์มมาแล้วก็ได้ RC อยู่ที่ห้าล้านสองแสนแล้วก็ถือว่าเยอะมากๆแล้วก็ฟาร์มบอยตัวประมาณสี่ห้าตัวก็โอ้โหได้ล้านกว่า RC ครับผมก็ถือว่าโคตรเฟี้ยวเลยฮะก็ไออัปเดตไอครั้งเนี้ยก็คือที่มันอัปเดตเปลี่ยนเอโตมาเนี่ยหลายคนเนี่ยเขาแบบชื่นชอบมากเลยเพราะว่าอ่ามันมีคนไปด่าไอ้เจ้าอเล็กเยอะ <laughs> ยิ่งด่ายิ่งอัปเดตก็ถือว่าน่าจะเฟี้ยวอยู่นะ <laughs> โคตรดีเลยโอเคแล้วก็อัปเดตนี้มันมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือไม่ใช่อัปเดตเขาเรียกว่าเป็นเป็น bug ละเรียกเรียกเรียกเป็น bug แล้วกันก็คือมันมีข้อดีอย่างนึงก็คือมันทำให้ไอ้ skill cooldown ของเราเนี่ยมันไม่มีจำกัดหรือว่ามันสามารถกด skill เนี่ยได้รัวๆอย่างเช่นพี่ต้องการอ่ากด skill ใช่ปะถือว่าพี่พี่จะฟาร์มบอสใช่ปะพี่กด skill เออฟาร์มของนั้นเคยมีมันจะฟาร์มมันจะแบบสามารถกดได้อย่างไม่มีจำกัดหรือว่ามันไม่มี cooldown ก็คือเนี่ยพอหลังจากที่ไอเขาเรียกว่าเป็นลูกลูกไฟที่บทเดี๋ยวพี่ดูแล้วกันนะนี่ก็คืออย่างเช่นเนี่ยก็คือพี่กด skill ใช่ปะเนี่ยเดี๋ยวทดสอบไปดูแล้วกันเดี๋ยวปิดเสียงเบาเสียงแป๊บเสียงมันรู้สึกเสียงมันดังหน่อยนะ โอเคนี่ก็คือพอหลังจากพี่กด skill ใช่ปะนี่มันจะมี cooldown เห็นไหมเนี่ยก็คือมันจะไม่สามารถกดได้มันต้องรอให้ไอ้สายฟ้านี่หมดก่อนเห็นไหมเนี่ยพอสายฟ้าหมดปุ๊บใช่ปะ cooldown มันจะเริ่มอ่าค่อยๆนับอ่ะผมอ่าอะไรเงี้ยปุ๊บเนี่ยก็สามารถกดได้เดี๋ยวพี่นับดูกันว่ามันกี่วินะว่าไอ้หลังจากที่ปล่อย skill ไปเนี่ยมันกี่วินะ cooldown กี่วิเดี๋ยวพี่จะลองทดสอบนับดูแล้วกันโอเคมาอ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบตีว่าประมาณสักสิบวิแล้วกันนะก็ประมาณสิบวินะ cooldown จากสิบวิเดี๋ยวพี่จะทำให้มันเหลือน้อยที่สุดนะหรือว่าเป็น bug แล้วกันก็เดี๋ยวพี่ลองทดสอบทำให้ดูแล้วกันก็น่าจะเป็นวิธีที่ถ้าใครที่เล่นโลกูลมานานเนี่ยอาจจะหลายคนอาจจะเคยรู้หรือว่าเคยแบบสามารถที่จะทำได้นะก็คือมันจะมีอ่าเป็น trick อีกที่ก็คือเป็น trick กับฟิงเก้แล้วกันอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทดสอบไปด้วยกันว่าทำ cooldown ไงก็คือเนี่ยทุกคนดูนะครับอ่ะสมมติว่าตอนแรกเนี่ยพี่กดใช้ skill นะเดี๋ยวให้ดูแล้วกันนี่ก็คือพี่กดใช้ skill ใช่ไหมหลังจากใช้ skill ปุ๊บเนี่ยปิดอาวุธแล้วผมอ่ะปิดอาวุธปุ๊บแล้วก็เปิดใหม่แล้วผมเปิดอาวุธใหม่แล้วกด C แล้วผมอ่ะเดี๋ยวเราจะเปิดอาวุธ <laughs> แล้วเนี่ยผมเห็นป่ะเนี่ยก็คือมัน skill สามารถกดได้รัวๆนะเนี่ยเห็นปะเดี๋ยวพี่จะลองกดรัวๆให้ดูแล้วกันเนี่ยเนี่ยไหมคืออ่าสายฟ้ามันจะไม่หายรับก็คือมันเป็น bug แบบที่ทำให้เราเนี่ยสามารถฟาร์มได้ไวมากเลยเห็นปะก็คือใครที่เล่นนารุคามิเนี่ยก็ถือว่าน่าจะโอเคนะเพราะว่ามันมันปวดเอาเรื่อง skill เนี่ยเห็นปะ <laughs> คือมันยิงออกเรื่อยๆคือมันไม่มี cooldown เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะทำให้เห็นภาพอย่างง่ายๆเลยก็คือเป็น skill นี้แล้วกันอ่ะก็คือเนี่ยพอพี่กด F ใช่ป่ะอ่ะกด F ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวนะให้ดูแล้วกันเนี่ยก็คือเนี่ยกด F เห็นไหมเนี่ยก็คือเป็นอย่างนี้ผลป่ะนี่เห็นป่ะคือ F น่ะมันมันจะไม่มี cooldown แล้วนะคือมันจะ F ได้รัวๆเลย ซึ่งมันมีข้อดีอย่างนึงก็คือมันเอาไว้ใช้แบบอ่า combo กับเป็นไอเป็นของเทรนเนอร์หรือว่าเป็น buff ของเทรนเนอร์เดี๋ยวพี่ดูกันก็คือ buff ของของเทรนเนอร์น่ะมันจะช่วยเราเนี่ยเปิดปิดอาวุธนะช่วยให้เปิดปิดอาวุธได้เร็วขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็เดี๋ยวให้ดูกันว่าของกูเนี่ยมันคือเทรนเนอร์อะไรแล้วก็ของ ซี จี เป็นเทรนเนอร์อะไรนะครับนี่ของ ซี จี นะครับของ ซี จี คือเทรนเนอร์อันนี้ผมไอชิโนฮาระเนี่ยคนนี้ผมที่มันเป็น battle นะวงเล็บ battle แล้วก็ยูกิโนริชิโนฮาระก็คือคนนี้ผมอ่ะเราก็กดทำเราให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วก็กด select ครับผมเสร็จแล้วก็กดเป็นสล็อตหนึ่งไม่ก็สล็อตสองเนี่ยเห็นไหมคือกดเข้าไปเลยนะให้มันแบบอ่ามันมันใส่มันจะช่วยเราเนี่ยสามารถที่จะเปิดไอ้นี้ได้ไวขึ้นนะก็ถือว่าโคตรดีเลย <laughs> นี่เดี๋ยวพี่ลองดูกันเนี่ยเปิดปิดอาวุธเนี่ยเห็นปะ คือมันเปิดปิดได้โคตรไวนะมะมันปิดได้ไวจัดๆนี่ก็คือมันจะช่วยเราเนี่ยสามารถที่จะเปิดได้ไวขึ้นนะผมอ่ะเดี๋ยวพี่อธิบายนิดหน่อยก็คือเป็นของไอ้ที่มันเป็นสล็อตเนี่ยก็คือสล็อตเนี่ยมันเอาไว้สลับหนึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งตัวละครเนี่ยอย่างเช่นสมมติว่าเดี๋ยวพี่จะรีสล็อตก่อนแล้วกันอ่ะเดี๋ยวพี่จะลองกดรีสล็อตก่อนแล้วกันนะ นี่อย่างเช่นพี่จะกดรีสล็อตนะผมอ่ะก็คืออ่าเดี๋ยวพี่จะกดอ่าสล็อตให้หมดก่อนแล้วกันเนี่ยกดสล็อตให้มันมันยังไงมันมันบวกแล้วกันก็คืออันเนี้ยไอค่าแต้มเดี๋ยวพี่จะหาแล้วกันก็คือสล็อตที่พี่แนะนำก็คือมันจะมีอันเนี้ยผมอ่ะเป็นไอ battle เนี่ยไอยูกิโนะชิไอไอยูกิโนริเนี่ย battle เนี่ยก็คือให้กด select ครับผมแล้วก็กดเป็นสล็อตหนึ่งนะอ่ะแล้วพอเสร็จใช่ปะให้เลื่อนไปหาไอจูโซแล้วผมจูโซก็คืออันสองนะกดตรงสล็อตสองนะมันจะบวก speed หนึ่งร้อยนะแล้วก็อีกอันนึงคือมันจะบวกเป็นค่า physical นะเดี๋ยวพี่ดูแล้วกันเพราะว่าพี่ไปอัพ physical นะคือเนี่ยอ่าอันไหนแล้ววะนี่นี่อันนี้ก็คือพี่จะกดเป็นสล็อตสามมันปะ physical จะเพิ่มเพิ่มขึ้นมาหนึ่งร้อยซึ่งมันสามารถใส่ได้สาม buff แต่ buff แต่ละ buff เนี่ยจะไม่สามารถใส่ทับกันได้เพราะถ้าใส่ทับกันได้มันจะโกงเกินไปนะก็เนี่ยมันจะช่วยเราเนี่ยเปิดปิดอาวุธไวขึ้นได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่ามันเอาไว้ใช้กับ combo ไอ้ skill ดีได้ไอ้ skill ไอ้ที่มันไม่มีอ่า cooldown จำกัดเนี่ยก็คือมันช่วยให้เราเนี่ยสามารถอ่ารี skill หรือว่าอ่าเขาเรียกว่าเอาไว้ทำบัค skill ที่มัน cooldown นานๆเนี่ยอย่างเช่นเป็น skill F เนี่ยของพี่เนี่ย skill เนี่ยคือเนี่ยพี่ดูนะจากสิบวินะเดี๋ยวพี่ลองดูกันจากสิบวินาทีเนี่ยมันจะเหลือประมาณสักประมาณประมาณอ่าเขาเรียกว่า สามถึงสี่ วิแล้วกันเนี่ยแต่ว่าถ้าหากว่าใครที่ทำไวๆหน่อยก็น่าจะไวจะจัดเลยนะเนี่ยคือมันจากสิบวิมันจะเหลือประมาณ สามถึงสี่ วิก็ถือว่าลดลงมาได้ครึ่งหนึ่งเลยถือว่า อ่าสำหรับผู้เล่นสายฟาร์มที่แบบชอบฟาร์มนะก็เออก็โอเคแล้วหาก วี พี เนี่ยอันนี้พี่ก็ไม่รู้เหมือนว่า skill ไหนมันโกงที่สุดแต่ว่าอ่าถ้าใครที่เอาไว้ใช้ พี พี ก็สามารถใช้ได้ไอ้เรื่องเปิดปิดอาวุธก็ถือว่าโอเคนะส่วนของกูเนี่ยเดี๋ยวพี่ดูกันว่าของกูเนี่ยมันเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นเทรนเนอร์ตัวอะไรเดี๋ยวพี่ให้ดูดูดูให้แป๊บหนึ่งของกูนี่ก็คือเทรนเนอร์มันจะเป็นชื่อเทรนเนอร์นิชิกินิชิโอะแล้วผมก็ตัวนี้นะที่มันเป็นรุ่นพี่นิชิกินิชิโอะที่มันใส่แว่นเออนั่นแหละก็คือตัวนี้ผมอ่าเดี๋ยวให้เนี่ยมันมันมันไม่มีรูปนะแต่ว่ามันชื่อนิชิกินิชิโอ เอส หนึ่ง อย่างนี้นะก็มันช่วยเราเนี่ยอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเฮ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่เปิดอาวุธอันนี้มันอ๋อมันต่อยไวเฉยๆไปเดี๋ยวพี่ดูแป๊บมันมีเปิดอาวุธหรือเปล่านี่ไงมันไม่มีครับผมมันไม่มีนะมันไม่มีนะของไอของกูเนี่ยมันมีแต่ของ ซี จี ก็ใช้ combo นี้ไม่ได้ก็คือ combo นี้ใช้ได้แต่ของ ซี จี นะ <laughs> เนี่ยเปิดปิดฟินเก้ไวขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นอะไรที่โคตรเฟี้ยวเลยสำหรับ ซี จี นะก็ bug นี้สำหรับอ่าคนที่เล่น ซี จี โดยเฉพาะก็เนี่ยก็คือสำหรับไออาวุธนารุคอมิโดยเฉพาะก็คือสาย farming ก็หลายคนก็น่าจะชอบมากเลยนะแล้วก็อาวุธอีกอาวุธก็คือเป็นคาจิริอ่ะคาจิริก็ได้เหมือนกันเพราะว่าไอสกิลที่มันปล่อยคล้ายๆฝนลงมาแล้วก็อิสะก็ใช้ได้เหมือนกันส่วนพวกโอนนี้พี่ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีอาวุธไหนบ้างเออแล้วก็อย่างหนึ่งอ่าอะไรว่าไอดาบดาบไอกินคุยอ่ะเออที่มันกด skill แบบปาปารัวๆนั่นแหละคือมันจะโกงมากเลยถ้าว่าเราเนี่ยพี่ทำให้ดูนะสมมติว่าตอนแรกเนี่ยพี่ใช้ skill จะมาใช้ skill ไม่โดนอ่ะเรา dash ไปแล้วเปิดเปิดปิดอาวุธได้เลยนะเห็นนะเราสามารถวิ่งไปแล้วเปิดปิดอาวุธได้เลยก็คือเราก็กด F ต่อไปเห็นปะเนี่ยคือแต่ว่าตอนที่เราเปิดอาวุธอ่ะเราจะไม่สามารถ dash ได้นะแล้วก็พอปิดอาวุธเสร็จก็สามารถใช้ skill ได้เลยซึ่งเนี่ยเดี๋ยวพี่จะลองทดสอบให้ดูกันเนี่ยสมมติว่าพี่วิ่งนี้ใช่ไหมแล้วก็อยู่เนี่ยเออรู้สึกว่าพี่กด skill ไปแล้วใช่ปะแล้วไม่โดนใช่ปะอ่ะกดปิดแล้วก็เปิดใหม่อ่ะแล้วก็กด C แล้วผมแล้วก็เนี่ยเห็นปะคือมันจะช่วยเยอะนะมันมันเอาไว้ปั่นคนมันเอาไว้เกรียนคนได้เยอะเนี่ยไอ้นี่คือเป็น trick ไอ้ที่พี่เจอมานะก็ลองไปดูกันได้เพราะว่าอ่าเขาเรียกว่าสาระโลกูนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะก็มันมันมัน bug ได้ทุกอาวุธแต่ว่าของกูนมันจะช้าหน่อยเพราะว่ามันจะเปิดอาวุธได้ช้ากว่าของ ซี จี ซึ่งของกูเนี่ยบางอย่างมันเป็นเขาจามันใช้เวลาในการแปลงร่างอย่างเช่นในของคาริกิไอ้ที่ร่างเจ็ดแสนห้าหมื่นเออนั่นแหละมันแปลงร่างโคตรนานแล้วก็มันไม่ได้ช่วยเลยก็ถือว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นประโยชน์ที่สุดสำหรับคนเล่น ซี จี ส่วนใครที่เล่นกูนก็น่าจะมีประโยชน์ในบางอาวุธซึ่งพี่ไม่รู้เหมือนกันว่าอาวุธไหนเนี่ยหรือว่าเขาจาไหนที่มันมี skill cooldown เป็นสิบวินาทีก็ไอ้วิธีเนี้ยมันสามารถช่วยลด skill cooldown ได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะโอเคทุกคนก็ถือว่าวันนี้เนี่ยอ่าเขาเรียกว่า trick ของพี่นะก็น่าจะ work ที่สุดแล้ว <laughs> สำหรับสาย farming แล้วก็หลายๆคนที่อ่าอยากจะ cooldown skill ไว้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะทดสอบด้วยกันก่อนที่เราจะจากไปก็คือจะทดสอบเป็นกับเอโตให้ดูแล้วกันว่าเออเนี่ยมันไวขนาดไหนนะโอเคถึงเวลาแล้วเดี๋ยวพี่ทดสอบดูแล้วกันก็เดี๋ยวจะลองกด skill รัวๆแล้วผมเนี่ยก็คือจะลองใช้ bug เลยนะผลบ้านเนี่ยเปิดปิดอาวุธโคตรไวเลย <laughs> เนี่ยก็คือมันจะช่วยเราสามารถที่จะฟาร์มได้ไวมากนะเดี๋ยวให้ดูแล้วกันเนี่ยว่าบอสเอโตะเลือดมันลดรัวดูดูเลือดดูเลือดเอโตะนะดูเลือดเอโตะแล้วทุกคนเห็นปะเนี่ยคือเลือดมันลดรัวๆนะคืออะไรที่โคตรดีนะทุกคนเห็นปะคือมันเป็นอะไรที่เยอะมากๆนะเฮ้ยเดี๋ยวกดผิดกดผิด เนี่ยคือมันอ๋ออะไรวะเนี่ยก็คือใครที่แบบอ่าทำได้ชำนาญชำนาญก็น่าจะ work ที่สุดแล้วเพราะว่าไอ้มันเป็น trick การฟาร์มที่น่าจะไวโคตรๆเลยนะเราสามารถที่จะฟาร์มเจ้าเบยโตะได้รัวๆนะเนี่ยเห็นปะแป๊บเดียวตายแล้วคือมันเป็นอะไรที่โคตรดีนะสำหรับใครที่อยากจะลองฟาร์มก็เอา trick พี่เนี่ยไปสามารถไปฟาร์มได้เหมือนกัน trick นี้ก็ถือว่าน่าจะ work ที่สุดละโอเคทุกคนก็ถือว่าวันนี้นะก็ต้องขอบคุณมากเลยที่รับชมคลิปจนจบแล้วผมแล้วก็สำหรับใครที่ชอบเกี่ยวกับเทคนิคหรือว่าเป็นเคล็ดลับหรือว่าสาระในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปให้ถึงสามร้อยไลค์นะก็เป็นกำลังใจให้พี่หน่อยนะ <laughs> ถือว่าอย่างน้อยสามร้อยไลค์ก็ไม่ได้มากมายอะไรก็คนละไลค์เลยกันก็ถือว่าน่าจะดีเลยผมก็ขอบคุณมากเลยนะครับโอเคผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับพี่ก็ขอตัวลาก่อนนะผมโอเคผมก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับไปแล้วจ้าไปแล้วจุ๊บไปแล้วย่า